ในวันนี้ผมจะมารีวิวเจาะลึกแผนการลงทุนของ jetfinance นะครับซึ่งเป็นโอกาสสร้างกำไรในระยะกลางถึงยาวนะครับมาฟังรายละเอียดด้วยกันได้เลย สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ที่ Channel Piggy Things ของหมูหมู วันนี้คือวันที่ 3 พฤษภาคม ปี 2020 ครับ ผมจะมารีวิวแพลตฟอร์มลงทุนสาย HYIP อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโอกาสสร้างกำไรได้ในช่วงนี้นะครับ ซึ่งนั่นก็คือ jetfinance นะครับ โดยตัวนี้นะครับก็เพิ่งออนไลน์มาได้เพียง 4 วันเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็นำเสนอแผนการลงทุนทั้งเป็นแบบ Daily นะครับที่เป็นเงินคืนรายวัน แล้วก็แผน After ด้วยนะครับ ซึ่งได้รับผลตอบแทนครั้งเดียวเมื่อครบเทอมครับงั้นในวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าถ้าจะลงทุนที่นี่เนี่ยควรจะเลือกลงทุนแผนไหนอย่างไรถึงจะเหมาะสมนะครับก็เดี๋ยวมาฟังด้วยกันได้เลยนะครับสำหรับ jetfinance ตัวนี้นะครับในช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วง low profile ของเขานะครับเขายังไม่ได้โปรโมททำการตลาดอะไรทั้งสิ้นนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีเพียงบล็อกเกอร์2แห่งเท่านั้นนะครับที่มาเขียนรีวิวให้กับเขานะครับซึ่งแห่งแรกเนี่ยก็ได้แก่ Hip Center for Me นะครับซึ่งเป็นบล็อกเกอร์ของเวียดนามนะครับเจ้าเก่านะครับส่วนอีกแห่งหนึ่งเนี่ยก็เป็น dealhip.com นะครับเป็นบล็อกเกอร์ของเวียดนามเช่นกันนะครับซึ่งเป็นน้องใหม่นะครับในวงการนี้นะครับสำหรับ jetfinance นะครับเขาออนไลน์วันนี้เนี่ยได้ 4 วันแล้วนะครับแต่ในทางเทคนิคนะครับเขาเพิ่งจ่ายผลตอบแทนมา 2 วันเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าแผนการลงทุนของตัวนี้นะครับเขาไม่ได้จ่ายเงินในช่วงสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเขามีอยู่ทั้งหมด 6 แผนการลงทุนนะครับโดย 3 แผนทางฝั่งซ้ายครับเป็นแผนจ่ายรายวันนะครับจะได้เงินทุกวันนะครับในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับส่วนทางขวาเนี่ยนะครับจะเป็นแผน after ซึ่งก็รอไปเลยนะครับได้รับผลตอบแทนที่เป็นกำไรออกมาครั้งเดียวเมื่อครบเทอมที่กำหนดนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันทีละแผนนะครับเริ่มจากแผนรายวันกันก่อนนะครับแผนรายวันทุกแผนของที่นี่นะครับจะจ่ายใน business day นะครับหรือวันทำการซึ่งก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์นั่นเองนะครับแล้วก็ครบเทอมที่กำหนดเนี่ยจะได้รับเงินต้น 100% คืนกลับมาด้วยนะครับสำหรับแผนแรกนะครับก็คือ 1.8% ต่อวันนะครับเทอมการลงทุน 30 วันทำการนะครับซึ่งถ้าคิดเป็นจำนวนวันปฏิทินจริงๆเนี่ยจะเท่ากับ 42 วันปฏิทินนะครับหรือระยะเวลา 7 สัปดาห์นั่นเองนะครับเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาไม่ได้จ่ายนะครับแต่เราก็ต้องนับวันรวมไปด้วยนะครับในเทอมการลงทุนนะครับซึ่งแผนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเก็บกำไรมาเรื่อยๆนะครับจนครบ 30 วันทำการเนี่ยจะได้รับกำไรออกมาทั้งหมด 54% นะครับเป็นกำไรสุทธิครับแล้วได้รับเงินต้นอีก 100% คืนกลับมาในวันสุดท้ายด้วยแล้วก็รวมแล้วได้รับทั้งหมด 154% นะครับซึ่งก็จะเป็นกำไร 54% ใน 42 วันปฏิทินนะครับก็จะคิดเป็นกำไรเฉลี่ยต่อวันเนี่ยอยู่ที่ 1.29% ต่อวันนะครับซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่ไม่สูงนะครับก็กลางๆทั่วไปนะครับ 1.29% ผมคิดว่าเขาก็จ่ายได้สบายเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเทอมก็ค่อนข้างยาวหน่อยนะครับ30 วันทำการก็รับผลตอบแทนไปเรื่อยๆนะครับแบบชิวๆนะครับแผนนี้นะครับสามารถลงทุนได้ทุกคนนะครับเพราะว่าลงทุนเริ่มต้นก็เพียง10ดอลลาร์เท่านั้นนะครับจนสูงสุดก็ไม่เกิน999ดอลลาร์นะครับแล้วก็สำหรับแผน2นะครับผลตอบแทนก็จะได้เพิ่มขึ้นนะครับเป็นวันละ 2.3%นะครับจ่ายวันจันทร์ถึงวันศุกร์เหมือนกันนะครับส่วนเทอมการลงทุนก็จะยาวขึ้นนะครับเป็น60วันทำการนะครับหรือประมาณ12สัปดาห์ก็เทียบเท่ากับ84วันปฏิทินนั่นเองนะครับเทอมยาวมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งแผน2นะครับเพื่อนๆจะต้องลงทุนเริ่มต้นตั้งแต่ 1,000 ดอลลาร์ขึ้นไปด้วยนะครับคือเพื่อนๆจะต้องมีเงินที่สามารถรับความเสี่ยงได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องรอในเทอมที่ยาวด้วยนะครับในระยะเวลา60วันทำการตรงนี้นะครับให้เพื่อนจะได้รับผลกำไรออกมาทั้งหมดนะครับเป็นกำไรสุทธิอยู่ที่จำนวน 138% ครับและจะได้รับเงินต้นคืนกลับมาในวันสุดท้ายของเทอมด้วยนะครับอีก 100% รวมแล้วนะก็จะรับออกมาทั้งหมด 238% นะครับคิดเป็นกำไรเฉลี่ยต่อวันนะครับใน84วันนี่นะครับก็คือเป็นกำไรเฉลี่ยอยู่ที่วันละนะครับ 1.64% ต่อวันนะครับก็จะสูงกว่าแผนแรกพอสมควรนะครับแผนแรกกำไรเฉลี่ยอยู่ที่ 1.29% นะครับสำหรับ 1.64% ต่อวันนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นกำไรที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ไม่ถึงกับสูงเวอร์นะครับก็เรียกว่าผมว่าเขาน่าสามารถจ่ายได้นะครับแต่เพื่อนต้องรับความเสี่ยงได้ในจำนวนเงินที่ค่อนข้างเยอะและเทอมการลงทุนที่ยาวให้ได้เท่านั้นเองนะครับส่วนแผน3นะครับก็เป็นแผนสูงสุดของเขานะครับผลตอบแทนก็จะขึ้นมาที่ 2.8% ต่อวันเลยทีเดียวนะครับส่วนเทอมการลงทุนก็ไม่ต้องพูดถึงครับยาวเวอร์เลยนะครับคือ90วันทำการนะครับเทียบเท่ากับ18สัปดาห์หรือ126 Calendar Day นะครับเป็นเทอมที่ยาวมากเลยนะครับผมว่ายาวไปหน่อยนะครับ แผน3เนี่ยเพื่อนๆจะต้องลงทุนเริ่มต้นตั้งแต่ 3,000 ดอลลาร์ขึ้นไปด้วยนะครับถือเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับแผน3ตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเก็บกำไรออกมาทั้งหมด90วันนะครับจะได้รับกำไรสุทธิออกมาเท่ากับ 252% นะครับแล้วก็ได้เงินต้นอีก 100% คืนนะครับโดยแผน3นะครับถ้าคิดเป็นกำไรเฉลี่ยต่อวันเนี่ยก็จะออกมาที่ประมาณ 2% ต่อวันพอดีพอดีนะครับถือว่าเป็นผลตอบแทนในอัตราที่สูงมากนะครับแต่ก็ไม่สูงเวอร์อะไรนะครับแต่ผมคิดว่าแผน3เทอมยาวเกินไปนะครับแผน1เนี่ยน่าจะโอเคที่สุดนะครับเพราะว่าเทอมกำลังดีนะครับ30วันทำการนะครับต่อไปเรามาดูแผน after กันบ้างนะครับซึ่งแผนแรกตรงนี้นะครับ 150% หลังจาก20วันทำการนะครับกำไรสุทธิของเราจริงๆก็คือ 50% ถ้วนๆนะครับเพราะว่า 150% ตรงนี้คือจ่ายรวมต้นแล้วนะครับหรือถ้าคิดเป็น calendar day นะครับก็จะเท่ากับ4สัปดาห์หรือ28วันปฏิทินนะครับจริงๆถ้าเขียนแบบนี้จะเข้าใจง่ายกว่านะครับก็คือ after 28 day นะครับเขียนเป็น28วันไปเลยน่าจะดีกว่านะก็คือจะกำไร 50% ใน28วันนะครับถ้าคิดเป็นกำไรเฉลี่ยต่อวันเนี่ยก็จะถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับจะอยู่ที่ 1.78% ต่อวันนะครับซึ่งสูงกว่าแผนแรกของเงินคืนรายวันซะอีกนะครับซึ่งแผนตรงนี้ 1.29% เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ส่วนแผน2ตรงนี้ 1.64% เท่านั้นเองนะครับแผน after ตรงนี้นะครับกำไรเฉลี่ยต่อวัน 1.78% เลยนะครับเทอมการลงทุนแค่20วันทำการเท่านั้นเองด้วยนะครับถือว่า ระยะเวลาลงทุนเนี่ยก็สั้นนะครับแล้วก็ได้รับกำไรเฉลี่ยต่อวันสูงกว่าเงินคืนรายวันเป็นอย่างมากนะครับผมก็เลยมองว่าแผน after ของที่นี่เนี่ยอันแรกเนี่ยก็จะมีความน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเทอมการลงทุนเขาไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่นะครับคิดแล้วบวกลบคูณหารนะครับกำไรต่อวันถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับแต่เพื่อนก็ต้องรับความเสี่ยงได้นะครับโดยที่ว่าไม่รับเงินรายวันเลยนะครับไปรอทีเดียว28วันแล้วรับกำไรออกมา 50% เลยนะครับอันนี้ก็ลองดูนะครับส่วนแผน2นะครับเดี๋ยวมาดูกันนิดหนึ่งนะครับจะเท่ากับ 250% ใน30วันทำการนะครับถ้าคิดแล้วจริงๆก็คือกำไรสุทธิก็คือ 150% ถ้วนๆกำไรมากกว่า 100% อีกนะครับได้ออกมาเนี่ยใน30วันทำการถ้าคิดเป็นวันปฏิทินเนี่ยก็จะเท่ากับ42วันปฏิทินนะครับกำไรเฉลี่ยต่อวันของแผน2ตรงนี้นะครับก็จะเท่ากับ 3.57% นะครับซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวเลขของตรงนี้เวอร์มากเลยนะครับเป็นกำไรเฉลี่ยต่อวันซึ่งผมคิดว่าเขาไม่น่าจะจ่ายจริงได้นะครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะครับ 3.57% เป็นกำไรเฉลี่ยต่อวันที่สูงเกินไปนะครับผมว่าให้หลีกเลี่ยงดีกว่านะครับแผน2เนี่ยไม่น่าสนใจนะครับแผนแรกพอได้นะครับถ้าจะเล่น after นะครับส่วนแผน3ก็ไม่ต้องพูดถึงครับกำไรเนี่ยนะครับ 400% นะครับหลังจาก40วันทำการซึ่งเท่ากับ56วันปฏิทินนะครับกำไรเฉลี่ยต่อวันของแผน3เนี่ยจะอยู่ที่ 5.36% ต่อวันเลยทีเดียวนะครับเป็นกำไรที่สูงเวอร์มากๆนะครับคราวนี้โดยสรุปนะครับที่พูดมาทั้งหมดนะครับกำไรเฉลี่ยต่อวันก็อยู่ในระดับที่สามารถรับได้นะครับก็ไม่ได้จ่ายสูงเวอร์จนเกินไปยกเว้นแผน after 2แผนท้ายตรงนี้นะครับที่สูงเวอร์เกินไปแล้วเทอมการลงทุนก็ยาวเกินไปสำหรับ after ผมไม่ค่อยชอบเทอมยาวๆอยู่แล้วนะครับดังนั้นผมก็มองว่าที่นี่นะครับถ้าจะเล่นได้เนี่ยถ้าใครอยากได้ผลตอบแทนแบบถอนได้ทุกวันนะครับก็มาเล่นแผนแรกก็ดีนะครับได้รับ 1.8% นะครับตรงนี้ถอนได้ทุกวันเลยวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะถือว่ามีความเสี่ยงต่ำที่สุดนะครับแต่เทอมการลงทุนก็30วันนะครับส่วนถ้าใครต้องการเน้นคืนทุนไวเลยนะครับคืนทุนไวที่สุดนะครับก็คงต้องเป็นแผน after แผนแรกนะครับที่มีเทอมการลงทุนเพียง28วันเท่านั้นนะครับแต่ความเสี่ยงก็คือเราจะถอนเงินรายวันไม่ได้นะครับมันก็เป็นข้อเสียของเขาเหมือนกันนะครับคราวนี้ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนต้องการแบบไหนนะครับถ้าเน้นคืนทุนไวสุดก็ต้องเป็นแผน after แผนแรกครับแต่ถ้าเน้นผลตอบแทนรายวันแบบความเสี่ยงต่ำที่สุดซึ่งสามารถถอนได้ทุกวันก็ต้องเป็นแผนรายวันแผนแรกแผนนี้ครับที่ได้รับ 1.8% ต่อวันส่วนถ้าใครต้องการได้รับแผนรายวันที่ผลตอบแทนสูงหน่อยนะครับก็จะมี 2.3% ซึ่งก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะครับว่าเทอมการลงทุนเขาจะยาวมากนะครับ60วันทำการนะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับด้วยเงินที่สามารถรับความเสี่ยงได้นะครับแล้วก็ส่วนสำหรับช่องทางการลงทุนของที่นี่เนี่ยเขาก็รองรับ crypto currency นะครับมากมายหลากหลายสกุลนะครับก็จะมี Perfect Money Payeer นะครับที่เป็นธนาคารออนไลน์ US ดอลลาร์นะครับส่วน crypto currency รองรับ 6 สกุลครับมี Bitcoin Ethereum Litecoin Dashcoin Dogecoin แล้วก็ Bitcoin Cash นะครับโดยคริปโตทุกสกุลนะครับเวลาลงทุนจะต้องมีการแลกเปลี่ยนและระบุยอดเงินลงทุนเป็นดอลลาร์ด้วยนะครับดังนั้นถ้าใครมองว่า crypto currency ช่วงนี้ราคาขึ้นมาเยอะจะเป็นโอกาสในการลงทุนก็มองอย่างนั้นก็ได้นะครับเพื่อนๆก็จะสามารถเอามันมาแลกเปลี่ยนเป็นดอลลาร์ได้ rate ที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่เพื่อนๆก็ต้องรับความเสี่ยงได้นะครับ ถ้า crypto currency ราคาสูงกว่านี้นะครับ เพื่อนๆก็จะไม่ได้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือจะได้เป็นตาม convert rate ดอลลาร์ในวันนี้เท่านั้นเองนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ต้องรับความเสี่ยงความผันผวนได้ด้วยนะครับสำหรับการลงทุนที่เหมาะสมของที่นี่นะครับ ที่นี่นะก็จะมีการถอนขั้นต่ำนะครับสำหรับ Perfect Money Payeer ถอนขั้นต่ำเริ่มต้นตั้งแต่1ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับสำหรับ crypto currency นะครับถอนขั้นต่ำเริ่มต้น5ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ คราวนี้สำหรับเงินลงทุนที่เหมาะสมนะครับที่สามารถลงทุนแล้วก็ควรจะเป็นจำนวนที่สามารถถอนได้ทุกวันเวลาได้รับ e a r n i n g นะครับ อย่าง e a r n i n g ของที่นี่ก็คือวันละ 1.7%ใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนลงทุนด้วย Perfect Money Payeer เนี่ยแล้วต้องการจะถอนเงินได้ทุกวัน ก็ควรจะลงทุนอย่างน้อยประมาณ 60 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ จะถอนขั้นต่ำ1ดอลลาร์ได้ทุกวันครับ แต่ถ้าลงทุนด้วย crypto currency ก็ควรจะเริ่มต้นสัก 300 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ ก็จะสามารถถอนเงินได้ทุกวันนะครับ ก็ลองดูนะครับ จะได้ไม่เสียเปรียบเพื่อนๆคนอื่นเขานะครับ ส่วนถ้าใครจะลงทุนในแผน After อยู่แล้วนะครับ After แผนแรกที่ได้กำไรออกมา 50%แผนนี้นะครับ ก็ลงต่ำๆก็ได้นะครับ เพราะว่าเราถอนเงินครั้งเดียวอยู่แล้วในวันสุดท้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการจะเข้ามาหาข้อมูลเพิ่มเติมที่ JetFinance ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆนะครับ โดยการเลื่อนไปที่ใต้วิดีโอผมนะครับ ก็จะมีลิงก์ที่ผมเตรียมไว้ให้นะครับ กดคลิกไปที่ลิงก์นั้นได้เลยครับ จะมาที่หน้าแรกของเว็บไซต์แบบนี้นะครับ สมัครก็คือกดคลิก Open an Account นะครับ ปุ่มสีแดงตรงนี้ครับ จากนั้นก็มากรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ เป็น full name ก็ชื่อนามสกุลนะครับ login ก็คือ username ตั้งขึ้นมาได้เองนะครับ ขอไม่ซ้ำกับใครนะครับ password กับ confirm password ก็เป็นรหัสผ่านนะครับ กรอก 2 บรรทัดนี้ให้เหมือนกันครับ ส่วนอีเมลกับ confirm email นะครับ ก็กรอกให้เหมือนกันเช่นกันนะครับ เป็นอีเมลไว้ติดต่อกับทางบริษัทครับ secret question secret answer นะครับคำถามลับคำตอบลับ ผมข้ามนะครับ ไม่กรอกนะครับ ส่วนฝั่งขวาก็คือช่องทางการรับเงินตอนถอนนะครับ ให้เพื่อนเอาเลขที่กระเป๋ารับเงินของแต่ละสกุลนะครับที่เราจะลงทุนเนี่ยคีย์เข้าไปทางฝั่งขวาได้เลยนะครับ เลือกกรอกเฉพาะที่เราต้องการลงทุนก็พอนะครับ กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดคลิก Open an Account นะครับ การสมัครก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปผมจะพาให้เพื่อนล็อกอินเข้าไปสู่ Member Area ด้วยกันนะครับ ผมล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูการใช้งานเนี่ยจะอยู่บริเวณนี้ครับ ใช้งานง่ายนะครับ ปุ่ม Setting ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปตั้งค่าเลขที่กระเป๋าเพิ่มเติมได้นะครับ เผื่อจะไปแก้ไขข้อมูลนะครับอยู่ที่ปุ่ม Setting นะครับ ส่วนปุ่มอื่นๆนะครับ Account ก็คือหน้าปัจจุบันหน้านี้นะครับ ที่มีรายละเอียดทั้งหมดของเรานะครับ Make Deposit คือปุ่มฝากเงิน Withdraw Fund คือปุ่มถอนเงินนะครับ Deposit List นะครับก็คือเอาไว้ดูยอดลงทุนที่เราเพิ่งลงทุนไปนะครับ ส่วน Transaction ก็ไว้ดูประวัติการฝากถอนย้อนหลังนั่นเองนะครับ คราวนี้ผมก็จะให้เพื่อนดูนะครับว่าไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ ถ้าผมจะมาแนะนำนะครับ ผมเองต้องลงทุนให้เพื่อนดูก่อนเสมอนะครับ แล้วนี่คือยอดลงทุนของผมนะครับที่เป็น total deposit นะครับจำนวน 1,000 ดอลลาร์นะครับใส่เข้าไปให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันให้ชัดๆใน deposit list กันเลยนะครับจำนวนเงิน 1,000 ดอลลาร์นะครับผมเลือกลงทุนนะครับในแผน 1.8% ต่อวันเทอม30วันนะครับซึ่งเป็นเทอมการลงทุนที่สั้นที่สุดนะครับสำหรับแผนรายวันใส่ไปแล้ว 1,000 ดอลลาร์นะครับก็เตรียมรับผลตอบแทนยาวๆได้เลยนะครับส่วนใครนะครับถ้าต้องการส่งเงินเข้ามาลงทุนนะครับก็ต้องขอแจ้งเตือนก่อนเลยนะครับว่าการลงทุนในเว็บไซต์สาย HYIP มีความเสี่ยงนะครับเพื่อนๆมีโอกาสที่จะขาดทุนด้วยนะครับถ้าแอดมินเจ้าของโปรแกรมเขาตัดสินใจที่จะปิดเว็บไซต์แล้วหยุดจ่ายเงินเมื่อไหร่นั่นก็คือเมื่อนั้นนะครับเพื่อนๆต้องรับความเสี่ยงได้ก่อนที่จะใส่เงินลงทุนเข้าไปนะครับสำหรับการเริ่มต้นลงทุนนั้นนะครับก็ไม่ยากนะครับมาที่ปุ่ม Make Deposit ปุ่มนี้นะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับจากนั้นก็กดเลือกฝั่งซ้ายนะครับ Deposit from Payment System นะครับส่วนฝั่งขวาคือ Deposit from Account Balance เนี่ยคือการลงทุนโดยใช้ยอดเงินคงเหลือนะครับแล้วก็กดเลือกช่องทางการลงทุนที่ต้องการได้เลยครับสมมุติว่าเลือก Bitcoin นะครับลงมาข้างล่างเนี่ยเลือกแผนการลงทุน สมมุติว่าเลือกแผน2นะครับ 2.3% ต่อวัน 60 วันทำการแล้วก็ลงทุน 1,000 ดอลลาร์นะครับจากนั้นก็กด Make Deposit ได้เลยครับ จากนั้นก็กดคลิก Process ครับเขาก็จะ redirect ไปที่หน้าชำระเงินของ Coin Payment นะครับ ซึ่งก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับ ให้เพื่อนกรอกอีเมลนะครับกับชื่อนามสกุลตรงฝั่งขวาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มากดเลือกเหรียญที่ต้องการใช้ลงทุนนะครับ โดยยอดลงทุน 1,000 ดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดเราจ่ายด้วยเหรียญชนิดไหนก็ตาม เขาก็จะมีบอกเลยนะครับว่าจะต้องใช้จำนวนเท่าไหร่ในการชำระเงินนะครับ ซึ่งไม่ว่าเพื่อนๆใช้ช่องทางไหนชำระเงินก็ตาม ก็จะได้รับยอดลงทุนเป็น bitcoin นั่นเองนะครับ เพราะว่าเราเลือกลงทุนเป็น bitcoin ไว้แต่แรกนะครับ แต่เขาอำนวยความสะดวกให้เราสามารถชำระเงินด้วยเหรียญชนิดอื่นได้นะครับ ก็มากดเลือกได้ตรงนี้เลยนะครับ สมมุติว่าเลือก bitcoin นะครับ กดคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มสีฟ้า Complete Checkout นะครับ ก็จะปรากฏ QR code กับ address ของ Bitcoin สำหรับให้ชำระเงินอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ Copy นะครับ แล้วก็ส่ง Bitcoin เข้าไปได้เลยนะครับ โดยจำนวนที่ต้องส่งก็คือ 0.10934 Bitcoin จะได้ยอดเงินลงทุนเท่ากับ 1,000 ดอลลาร์พอดีนะครับ คำนวณใน rate ปัจจุบันนั่นเองนะครับ การส่งเงินที่ Coin Payment นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าส่งขาด อย่าส่งเกินนะครับ ถ้าส่งขาดนะครับ ยอดจะไม่เข้าเลยนะครับ ดังนั้นการส่งออกนะครับ ถ้าส่งออกจาก Exchange นะครับ ให้บวกเผื่อค่า Network Fee ไปด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าส่งออกจาก Bitkub มาลงทุนที่นี่นะครับ ก็ต้องบวกค่า Network Fee เข้าไปนะครับ 20,000 ซาโตชิ หรือ 0.0002 bitcoin นั่นเองนะครับ บวกเผื่อกับยอดนี้ด้วยนะครับ ยอดจะได้ไปถึงปลายทางเท่านี้พอดีนะครับ ถ้าส่งยอดขาดเนี่ยยอดจะไม่เข้าเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะต้องไปเคลมเหรียญคืนในภายหลังนะครับ ซึ่งมันก็จะยุ่งยากพอสมควรนะครับ และสำหรับการส่งเหรียญถ้าส่งเกินก็จะไม่ได้รับยอดลงทุนเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นส่งพอดีก็ดีกว่านะครับ คราวนี้การส่งเหรียญนั้นนะครับ ถ้าส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะครับสำหรับ Bitcoin ก็น่าจะ confirm เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนถ้าใช้ Litecoin Ethereum นะก็จะเร็วมากเลยนะครับ ประมาณไม่ถึง 10 นาที ก็น่าจะ confirm เรียบร้อยแล้วนะครับเวลาที่นี่ confirm นะครับยอดลงทุนอาจจะไม่ได้เข้าทันทีนะครับยังไงเพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลนะครับ อดทนรอไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วทางแอดมินเขาจะเครดิตยอดเข้าให้ตามปกติครับ หลังจากที่เพื่อนฝากเงินเข้าไปลงทุนแล้วนะครับ ก็จะได้ enjoy กับผลตอบแทนในอัตราวันละ 1.7%นะครับ ไปได้เรื่อยๆ แบบสบายใจเลยทีเดียวนะครับและสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวการถอนเงินด้วยนะครับ ผมก็เริ่มได้รับ earning มาแล้วนะครับการถอนเงินนะครับ ให้มาตรง withdraw fund นะครับ กดคลิกเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นก็กดเลือกช่องทางที่ต้องการถอนนะครับ กดเลือก Perfect Money นะครับ แล้วก็ระบุยอดเงินที่ต้องการถอนตรงนี้นะครับ ของผมถอนทั้งหมดเลยนะครับ 27.52 ดอลลาร์ครับ กดปุ่ม Withdraw Fund ได้เลย กด Confirm อีกหนึ่งครั้งครับ ส่งคำสั่งถอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แค่รอให้ทางแอดมิน process จ่ายเงินมาให้นะครับ โดยมาตรฐานการจ่ายเงินของที่นี่นะครับ จะใช้เวลาไม่เกิน 72 ชั่วโมง หลังส่งคำสั่งถอนนะครับ ซึ่งที่นี่นั้นนะครับเขาจะจ่ายเงินค่อนข้างเร็วนะครับ ถ้าได้เพื่อนถอนเงินในช่วงวันทำการนะครับ ซึ่งก็จะคือวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ระหว่างเวลา 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะครับ UTC เป็นเวลาประเทศอังกฤษนะครับ ถ้าเทียบเป็นเวลาประเทศไทยนะครับ ก็จะเท่ากับเวลาบ่าย2โมงตรงนะครับ จนถึงเวลาตี2นะครับ ถอนเงินในช่วงเวลานี้นะครับ ก็จะได้รับเงินที่ค่อนข้างเร็วกว่าปกตินะครับ ยังไงเดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าแอดมินจะใช้เวลาในการจ่ายนานแค่ไหนนะครับ ติดตามมาดูด้วยกันสักครู่ครับ เอาละครับเพื่อนๆ ผมได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ มีอีเมลจาก Perfect Money ส่งมานะครับ ว่ามียอดเงินจำนวน 27.52 ดอลลาร์นะครับ จ่ายมาแล้วโดย jetfinance นะครับ ผมใช้เวลาในการรอประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ผมถอนเงินประมาณ 11 โมงครึ่งนะครับ แล้วได้รับเงินตอน 5 โมงเย็นนะครับ ก็ถือว่าจ่ายออกมาได้อย่างรวดเร็วนะครับ เร็วกว่ามาตรฐานที่แจ้งเอาไว้นะครับ ว่าจะไม่เกิน 72 ชั่วโมงนะครับสำหรับใครนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดวิดีโอของผมนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe Channel Piggy Things ของหมูหมูของผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยน Telegram Channel แล้วนะครับ จาก Channel เดิมไปสู่ Channel ใหม่นะครับ ซึ่งใช้ชื่อว่า Piggy Thing Hip Update นะครับ ลิงก์สู่ Telegram Channel เนี่ยยังไงเพื่อนๆที่เคยกดติดตามไปแล้วนะครับ ก็ยังไงมากดติดตามใหม่อีกทีกันแล้วกันนะครับ อยู่ใต้วิดีโอนะครับ จะได้รับทราบข่าวสารเนี่ยที่แจ้งเตือนอย่างทันท่วงที แล้วก็จะรวดเร็วกว่าวิดีโอนะครับ ไปกดติดตามให้ครบนะครับ Telegram Channel ช่องใหม่นะครับ แล้วผมก็ยังมี Facebook Fanpage นะครับเหมือนเดิมนะครับ ไปติดตามให้ครบทุกช่องทางนะครับ จะได้รับทราบข่าวสารอย่างทันท่วงทีสำหรับวันนี้ผมขออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ